ไม่ดีนะ ทุบด้วยแก้วนะเอาจริงนะตรงนี้
ผมอะนะผมอะ ผมอะชอบคุณนัวเนียมาโดยตลอดเลยรู้หรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ย
ตั้ง
ใจเหรอคะก็ต้องลองเข้ามาดูเนาะ
เย้
นัวเนียครับเขาบอกเขาหัวใจเขาว่างครับ
ใช่ครับ
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างกับน้อง
ดีนะครับ
ยินดีด้วยคืออะไรครับนี่
ขอบคุณค่ะ
อ้าวหัวใจเขาว่างก็ยินดีด้วยครับที่ว่าง
หัวใจคุณนัวเนียนะครับ
จะมีแล้วครับมีแล้วมีปัญหาเยอะปวดหัวเชื่อผม
คุณหลุยไปไหนอะ
บอสมาแล้วโอเค
ทำไมวาไป
เฮ้ยอะไรนะ
ผมว้า
อะไรนะ
ใช่หลุยวา
ไม่ดีนะทุบด้วยแก้วนะเอาจริงนะตรงนี้
ผมอะนะผมอะ ผมอะชอบคุณนัวเนียมาโดยตลอดเลยรู้หรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ย
ตั้งแต่ ตั้งแต่ ไก่กับเต่า
<laughs>
ผมอะตามตั้งแต่ไก่กับเต่า
ครับผม
จนกระทั่ง มาเขียวกับหนวด
อืมโอเค
จนกระทั่ง มาส้มกับ กับอะไรนะ นั่นแหละฮะล่าสุดนั่นแหละฮะก็ก็ยังตามอยู่
เดี๋ยวจะมีอ่ะเอ๊ะไม่เอาไม่ได้ปล่อยดีกว่า
ไม่แต่ไก่เต่านี่คือแบบผมแบบร้องไห้เลยนะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับร้องไห้เพราะว่าผมเล่นไม่ดีหรือไงตรงนี้
ผมดูไม่รู้เรื่องก็เลยแบบ
เอ้า
พอดีแบบ speak อังกฤษบ้างผมก็ พอดีแบบเดี๋ยว speak อังกฤษเดี๋ยวไทยเดี๋ยวเดินหนีเดี๋ยวอะไรผมก็เอออะไรของเขาวะนะอะไรเงี้ย
ช่วงนั้นนั่นแหละครับเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้ผมกลายเป็น
อ่าแต่ว่า
ซึ้งเหรอซึ้งเหรอซึ้งใช่ไหม
นั่งดูอยู่มีคนเหยียบตีนอะไรพี่หลุยผมก็สาซึ้งผมจะผมจะซึ้งแล้ว
เออคุณนัวเนียใส่แหวนนะครับ
ใช่ครับ ฮะ
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่เศร้ามาอีกแล้วเศร้าเหรอตรงนี้หรือไง อันนี้
ว่าแต่แบบมันจะมีแบบกระต่ายกระต่ายกระเต่าไม่ใช่กระต่ายกระเต่าไก่กระเต่า
ไก่ไก่กระเต่ากระต่ายกระเต่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ part สองนี่ต้องแบบซีซั่นสอง
แสดงว่าแสแสดงว่าจะมีคู่จะมีแบบ มีคู่ใหม่ใช่ไหมครับ
มีคู่ใหม่
มี spoil เหรอครับ หมายถึงว่า
เปล่าครับไม่ได้ spoil อะไรทั้งนั้น ไม่มีคู่ใหม่ฮะ ตรงนี้
ครับ
แก้วหนึ่งครับ
นึกว่าจะมีแบบ
พา พาบ้านแตกเลยนะตรงนี้
ไม่มีเหรอคะอ๋อไม่มี
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
โอเค
นึกดีๆครับพี่นึกดี
อุ้ยคุณหลุยน้องเขาจะเอาอะไรอ่ะเดี๋ยวเก็บเงินที่ทาชีดีกว่า
คนเนี้ยเหรอ มาถึงคนคนข้างๆของทาชิเหรอ ไม่เป็นไรคนที่เก็บเงินที่ผมมาเลยครับเก็บชีวิตเลย
คนข้างคนข้างหน้าค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
หลับหรือเปล่าฮะ
โอ้โหแล้วเลี้ยงเงินหนาด้วย
ครับผม
โอเคนึกว่านั่งมันนั่งกวักไปแล้วนะตอนนี้
อ๋ออ๋อพอดีเมื่อทำงานอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับโทษทีโทษที
โอเคครับ
เขาเข้าเวรด้วยนะทำงานด้วยเออเอา
โอ้
ตอนนี้ตังข้างนอกก็ต้องเอาข้างในก็ต้องโอเค เข้าใจเข้าใจ
มันต้องดิ้นรนนะคะมันต้องดิ้นรนโทษที
โอเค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 
อย่าพูดเยอะมันถึงนี่มันมันถึงนักข่าวเอาพี่หวานไม่เอามันถึงนักข่าวด้วยพี่หวาน
อะไรฮะอะไร
มันถึงนักข่าวด้วยพี่อย่าพูดงั้น
อ๊อบอ๊อบ
โอเคเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับผม
ชีวิตไม่ต้องดิ้นนะ ครับผมครับ
เอาทางข้างนอกข้างในเนี่ยแหละมันก็โอเค
ถึงว่าเอางานเหรอฮะ
สู้ๆสู้ๆใช่ครับงานครับทำงาน
เอางานครับ
อ๋อ
ทำงาน
อะไรนี่อะไรนี่
เจอกันนะทุกคนเจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับคุณนัวเนีย